สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ท้าวเงาะบ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องเลาะสวนเด้อครับ แต่ว่าท้าวเงาะได้ไปซื้อพันธุ์ทุเรียนมา มาได้หลายมื้อแล้วล่ะครับย้อนก็เพราะว่าโควิดเนาะท้าวเงาะก็ขึ้นไปสวนบ่ได้เพราะว่าถ้าโตท้าวเงาะเองก็มีงานประจำของท้าวเงาะอยู่ครับ แต่ว่าก็เฮ็ดที่เฮ็ดมาก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้มีความรู้แหน่มีสาระแหน่หรือว่าผ่อนคลายคลายเครียดหัวเราะเล่นๆครับผมมื้อนี้ก็ท้าวเงาะก็สิมาเอ่อขอความรู้หลายๆท่าน อาจารย์หลายๆท่าน หลายๆคนว่าท้าวเงาะซื้อพันธุ์ทุเรียนมาแล้วเนี่ย มันติดโควิดครับท้าวเงาะเอาไปปลูกบ่ได้จักโควิดสิหายยามใดพ่อแม่พี่น้องเอ่อในส่วนตัวท้าวเงาะก็เลยย่านว่าถ้าโควิดอีกโดนเห็นบ่ครับ ถ้าโควิดอีกโดนนี่เดี๋ยวนะครับเอ่อไอตัวถุงเนี่ยรากแก้วของของตัวเนี้ยมันจะขด แล้วก็ในส่วนของต้น ต้นต้นต้นเนี่ยต้นทุเรียนเนี่ยเอ่อเจ้าของสวนเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาของปีนี้ว่าซั่นครับเพิ่นต่อกิ่งมาปีนี้บัดนี้ท้าวเงาะก็เลยว่า ถ้าสมมุติว่าโควิดโดน ในส่วนของรากแก้วของของตัวเนี้ยมันสิยาว มันสิได้ตัด ก็เลยคิดว่า เออ ถ้ามือว่างๆท้าวเงาะเอาต้นทุเรียนเนี่ยลงเข่งไว้ถ้าเวลาที่ว่าโควิดเบิดก็สิเอาขึ้นไปปลูกซ่อมอยู่สวนก็ท้าวเงาะก็เลยว่าเอ่อเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาเบิ่งว่าที่ท้าวเงาะเฮ็ดเนี่ยมันถูกต้องบ่อยากขอความรู้อาจารย์หลายๆท่าน แนะนำว่า เออเฮ็ดจั่งใดที่ว่ามันมันถูกต้องหรือว่ามันต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อค่อยสิใหญ่ค่อยสิงามรากแก้วหรือค่อยสิไอ้นั่นค่อยดี หรือว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้เอ่อท้าวเงาะเอาใส่กระถางแล้ว มันเก็บได้โดน มันได้ใหญ่ก็ขอความรู้ของเอ่อเอ่ออาจารย์ หรือว่าผู้ผู้ที่เพิ่นมีเคยเฮ็ดแนวนี้เนาะครับอัน ท้าวเงาะซื้อ ซื้อมาอันนี้ อันนี้ท้าวท้าวเงาะซื้อพันธุ์มานี่เอ่อเป็นกิ่งกระโดนเด้อครับพี่น้อง กิ่งกระโดน มันกะสิแตก เอ่อแตกแตกออก ข้างจังซี่ครับ คือมันสิแตกออก แตกออกจังซี่ แตกออกรอบต้นเลย ครับรอบต้นของทองตัวนี้ ครับนี่เดี๋ยว นี่ นะครับอันอันนี้เป็น ต่อกิ่งเดี๋ยวท้าวเงาะสิเบิ่งนี่ ครับนี่เป็นต่อกิ่ง ต่อ ครับ นี่ แล้วก็เลือต้นนี้ครับนี่เป็นต่อกิ่งนี่ ซึ่งเพิ่นเพิ่นว่าอัน เงาเงาอันนี้ มันอยู่ของปีนี้ล่ะว่าซั่น เพิ่นเพิ่นต่อมาเพราะว่าที่ ที่ท้าวเงาะศึกษาเบิ่ง ลำต้นตัวนี้ มันมัน มันสิยังเป็นสีแดงอยู่ครับพี่น้องนี่ ลำต้นตัวนี้สีสีแดง นี่ ที่ท้าวเงาะ เอ่อลองเบิ่งหลายๆท่านหลายๆคลิปอยู่ใน YouTube เนาะครับเพิ่นมาให้เลือกลำต้นตัวเนี้ย เป็นสีแดง จะเอาสีสีดำ หรือว่าเปลือกตัวเนี้ยคล้ายๆกับว่าเอ่อเป็นให้มันเป็นของปีเนี้ยเลือกลำต้นที่ เอ่อที่เพิ่นเอามาทาบเนี่ยให้มันใหญ่ ให้มันอวบ ครับนี่ให้มันอวบ อันนั้นคือต้นที่สมบูรณ์เพิ่นว่านะครับอันนี้อันนี้ท้าวเงาะกับ กะบ่ฮู้คือกันถ้าอันนี้มันสิเพิ่นว่าเป็นกิ่งกระโดนกิ่งกระโดนสิแตกข้างนี้แตกจังซี่แตกซี่ ขึ้นมาจังซี่คือมันมันมันสิแตกงารอบ รอบต้นของมันครับแต่ว่าถ้าเป็นกิ่งข้างเนี่ย มันสิออกแค่ข้างนี้กับข้างนั้นสองข้าง แต่ว่าที่ ที่ เพิ่นว่า กิ่งข้างกะมันกะ เวลาใหญ่ขึ้นไป สองสาม ปีไป มันก็แตกเป็นพุ่มคือกันครับ อันนี้คือที่ ท้าวเงาะเบิ่งเบิ่งในยู YouTube หลายๆท่านเนาะครับ เดี๋ยวมานี้ ท้าวเงาะสิพามาเบิ่งว่า เอ่อที่ท้าวเงาะเฮ็ดเนี่ย มันถูกต้องบ่ครับว่า เฮ็ดแบบนี้อยากขอความรู้อาจารย์ว่าถ้าสมมุติว่าอ่ะเฮาได้เข่งมาแล้ว ครับ เข่งเด้อพี่น้อง เข่งนี่ อันเบอร์ใดก็ ท้าวเงาะก็บ่ฮู้คือกัน ครับ อ่าแต่ว่าอันอันนี้เข่งอันนี้ท้าวเงาะซื้อมาใบละร้อย อ้อลืมบอกไปอัน ปีนี้ท้าวเงาะซื้ออันพันธุ์ทุเรียนเนี่ย ครับพี่น้องไอ้กิ่งกระโดนเนี่ย มา ต้นละร้อยห้าสิบ ท้าวเงาะแล่นไป ซื้ออยู่จันทน์แถวน้ำตกพิ้ว ครับอันนี้ท้าวเงาะไปซื้ออยู่จันทน์แถวน้ำตกพิ้วซึ่งมีอัน มีเจ้าที่ที่ท้าวเงาะไปซื้ออยู่ประจำมีอยู่เจ้าหนึ่ง ครับ เจ้านั้นเพิ่นเพิ่นกะสิ กะสิ เอ่อที่หลายๆหม่องเนาะที่เจ้าเงาะไปเบิ่งมาถ้าไอ้เจ้านี่เพิ่นก็สิดีแน่คือเอ่อต้นลำต้นสิอวบ ลำลำต้นอวบลำต้นสี สีสีแดง ครับเพิ่นว่าสีแดงก็คือมันสิเป็น ที่บ่ค้างปีเพิ่นว่าจั่งซั้น ครับไอ้ไอ้ที่เอามาต่อนี่เพิ่นว่าบ่ค้างปี เดี๋ยวถ้าซั่น มันมีหยังแหน่เดี๋ยวท้าวเงาะสิ พามาเบิ่งครับก็คือ ที่ท้าวเงาะเตรียมไว้เนี่ยคือหนึ่ง กระถาง ปุงกีนี่แหละ แล้วก็อันนี้ ก็คือเปลือกบักพร้าวครับนี่ เปลือกบักพร้าว นี่นะพี่น้อง เปลือกบักพร้าว ท้าวเงาะก็เอามา โรยก้น เอ่อเลยโรยก้น ปุงกี ครับเลยก้นปุงกีเอ่อเอ่อท้าวเงาะลืมบอกไปว่า ดินที่เท่าท้าวเงาะ ใช้ บ่รู้ว่าสิถูก ถูกบ่ครับเพราะว่าท้าวเงาะใช้อันอันอันนี้ไหมพี่น้อง เป็นดิน ดินที่มี เพิ่นเขียนไว้ว่าดินที่มีใบก้ามปูเป็นดินที่ปลูกปลูกเอ่อ ปลูกต้นไม้ครับไว้สำหรับปลูกต้นไม้ว่าซั่น ท้าวเงาะก็เลยไปซื้อมาอัน อันนี้ ถุงละยี่สิบบาทครับหรือยี่สิบบาทนั่นแหละ กระถางนี่สิใส่อยู่ประมาณ สามถุง ครับสามถุง ใส่เอ่อ ท้าวเงาะบ่ได้ใส่อันอันดินดินเหนียว ครับ ท้าวเงาะสิบ่ได้ใส่ดินเหนียวหรือว่าไอ้ไอ้ดินที่นี่ท้าวเงาะใส่ใส่ดินที่ที่เพิ่น เพิ่นเป็นดินที่ปลูกต้นไม้ว่าซั่น ก็เลยอยากลองเบิ่ง ว่า เฮ็ดถูก บ่ครับอยากขอความรู้ของอาจารย์หลายๆท่าน เดี๋ยวอ่าท้าวเงาะสิลองพามาเบิ่ง เด้อครับ อันนี้เป็นเป็นทุเรียนที่ท้าวเงาะได้ไอ้นี่แล้วแล้วก็เดี๋ยว นี่ท้าวเงาะตัดออกมา แม่นบ่ครับคือก้นถุงท้าวเงาะตัดถุงออกมา แล้วก็มันมันก็สิมีหาก รากแก้วครับรากแก้วอันนี้รากแก้วเดี๋ยวท้าวเงาะก็สิตัด ตัดเพิ่นว่า ให้ตัดรากแก้วออก เดี๋ยว นี่ ครับก็สิตัดรากแก้วซึ่งนี้ออก ครับ ให้กับตัดรากแก้วเดี๋ยว เบิ่งกันเด้อครับว่ารากแก้วมียาวบ่ นี่ ครับ ตัดรากแก้วออกแล้ว เดี๋ยวบัดนี้ อันนี้ก็สิเอา ดินก้นอันนี้ก็สิเอามาใส่นี่เด้อพี่น้อง ครับเอามาโรยใส่ใน ใน กระถาง ครับพอโรยในกระถางเราก็สิเอาต้นไม้ตั้งวาง เอ้ย นี่ นี่เอาตั้งวางแล้ว ก็พอเอาตั้งวางสิมาครับ ก็สิเอาขี้ดิน ดินที่ว่าซื้อมานี่แหละครับไอ้ กระสอบละ ยี่สิบบาทนี่แหละ ก็สิเอา ใส่ รอบๆข้างนี้ ครับก็สิเอาใส่รอบๆข้างนี้ เดี๋ยว เบิ่งนะครับเดี๋ยว จะใส่รอบข้างนี้